สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์กระปุกออกงานได้ชัวร์ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงแสงหไทยราชค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพามาชมกับรถเก๋งนะคะ ECOCAR Honda Brio Amaze นะคะ ได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง ตัว V ปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ และได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้เนี่ยราคาโปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้มกันเลยทีเดียวค่ะ จากราคาปกติหน้าป้าย สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทสำหรับคลิปนี้แลกรับส่วนลดพิเศษเหลือ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่ สี่พัน นิดๆต่อเดือนเท่านั้นเอง ผ่อนสบายผ่อนถูกมากๆกันเลยทีเดียว วันนี้ใครสนใจนะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอแล้วทักแชทไปได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ ไอ ดี ตามนี้ เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ นะ หรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะได้เป็นตัวสีขาวสวยๆนะคะ ดีไซน์กระทัดรัดเน้นใช้งานกันแบบคล่องตัวเลยทีเดียวนะ ไฟหน้าใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวมา ได้เป็นตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมด้วย และได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆบางๆกันมาแบบนี้ค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้นะคะคุณผู้ชมคะภายในจะได้เป็นตัวบล็อกสี่สูบนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยนะคะ ไม่มีสั่นแน่นอนนะคุณผู้ชมเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ที่สมรรถนะเนี่ยดีมากๆก็เลยทีเดียวค่ะ บอดี้โครงสร้างตัวรถก็การันตีได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฝากระโปรงเดิมๆบางๆกันมาแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับด้านข้างของตัวรถคันนี้สีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคัน ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนมานะ แล้วก็ได้เป็นตัวล้อแม็กนะคะ ดีไซน์สวยๆเดิมๆกันมาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ และด้านในนี้นะคุณผู้ชมซอกสีเดิมจากโรงงานแผ่นเพจหมุดเดิมยังอยู่ครบเลยนะคะ และในส่วนของตัวรถคันนี้นะคุณผู้ชมคะเม็ดอาร์ครอยดอทจากโรงงานนะคะภายในของตัวคอนโซลก็สวยเนียนกริบมากๆ ได้เป็นตัวแอร์แบ็กคู่หน้า เครื่องเล่นเดิมโรงงาน และระบบแอร์เย็นๆฉ่ำๆกันแบบนี้ค่ะแถมยังมาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้กันอีกด้วยนะคะ และด้านในของตัวเบาะคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวย เบาะเดิมไม่มีร่องรอยฉีกรอยขาดมาสำหรับตัวด้านท้ายคันนี้นะคะ สวยๆกันมาแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์ดูกระทัดรัดเนาะหาที่จอดง่ายนะคะ คล่องตัวมากๆนะคะคุณผู้ชมมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง สองตำแหน่ง มีชุดแต่งสปอยเลอร์มาให้ด้วย และด้านในนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะได้เป็นตัวถาดรองท้ายนะคะ ของตัว Brio Amaze ตรงรุ่นนะซอกสีแห้งเดิมจากโรงงาน ไม่เคยมีการพ่นซอกทำสีหรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะฝากระโปรงเดิมบางกันมาแบบนี้ มีถาดรองท้ายด้านหลังมาให้อยู่ครบเลยสำหรับตัวสีฝั่งคนขับนะคะคุณผู้ชมคะสีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคันนะซอกสีแห้งเดิมจากโรงงานสติกเกอร์บอกลมยางอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเม็ดอาร์ครอยดอทคันนี้เป็นเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ ไม่มีการพ่นซอกทำสี ไม่เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น หัวน็อตเดิมจากโรงงานทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวแผงประตูด้านข้างนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคัน พร้อมกับระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ภายในของตัวรถคันนี้เนาะก็จะเป็นตัวพวงมาลัยแบบเอ่อแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะคะ เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าที่น้ำหนักเบานะคะ ขับขี่ได้สบายคล่องตัวมากๆเลย ภายในตัวเบาะคันนี้ก็เป็นเบาะหนังสีเบจสวยๆ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดมา วันนี้คลิปนี้นะคะคุณผู้ชมขาใครที่สนใจตัว Brio Amaze คันนี้นะคะ จากราคาปกติ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาท เพียงแค่คุณแคปหน้าจอนะคะ แล้วส่งหลักฐานการแคปหน้าจอไปที่ ไอ ดี นี้นะคะ เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ วันนี้ลดเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ